สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำเส้นพาสต้ากรอบเค็มค่ะ ค่ะ ก็จะมีเส้นพาสต้าค่ะ ใครจะใช้แบบเกี๊ยวก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้แบบนี้นะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะ แป้งสาลีตาว่าวค่ะ น้ำปลาค่ะ สามเกลอค่ะ สามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกรวมกันนะคะ ต้นหอมค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็จะมีน้ำน้ำเปล่าค่ะ เอาไว้แช่นะคะ เวลาเราลวกเสร็จก็จะเอาเส้นพาสต้าลงแช่ในน้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นให้เรานำเส้นพาสต้ามาต้มค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นนำเส้นพาสต้าลงต้มเลยค่ะ เราจะต้มสักสิบนาทีนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยค่ะ กันไม่ให้เส้นติดกันนะคะ นิดเดียวค่ะ ค่ะ จากนั้นรอให้เดือดแล้วก็ให้สุกค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรามาซอยต้นหอมค่ะ เอาแต่ใบเขานะคะ ซอยเป็นท่อนสั้นๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ เราใช้เวลาต้มมา สิบสอง นาทีค่ะ ก็สุกดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะนำ เอ่อ ลงในน้ำเย็นเลยค่ะ น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ค่ะ จากนั้นวางพักไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ พอเย็นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เทใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำค่ะ รอให้สะเด็ดน้ำค่ะ อ่า พอเส้นพาสต้าเราหมาดแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ จากนั้นเราก็จะ อ่า คลุกแป้งเลยค่ะ แป้งสาลีตาว่าวนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ นำลงทอดค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนำ นำลงทอดเลยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ไฟกลาง ทอดให้กรอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เหลืองกรอบดีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ ก่อนนำขึ้นให้เร่งไฟก่อนนะ จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ ให้เราเร่งเป็นไฟแรงนะ ค่ะ จากนั้นวางพักไว้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นไปทำซอสค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำซอสเลยค่ะ น้ำมันค่ะ นั้นเป็น สามเกลอค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นน้ำตาลค่ะ ค่ะ เติมน้ำสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเป็นน้ำปลาค่ะ เคี่ยวไปจนกว่า น้ำตาลจะละลายค่ะ ค่ะ เราเคี่ยวมา ฟองเขาก็ยังใหญ่อยู่นะ เราจะรอให้ฟองเขาละเอียดกว่านี้นะคะ ค่ะ พอฟองเขาละเอียดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ เส้นพาสต้าลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ จากนั้นคลุกให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราปิดแก๊สแล้วนะคะ คลุกให้ซอสเคลือบกับเส้นพาสต้าเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ต้นหอมค่ะ หลังจากที่เคลือบ ซอสเคลือบดีแล้วนะคะ จากนั้นใส่ต้นหอมลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบ คลุกให้ต้นหอม จับเส้นพาสต้าเลยค่ะ คลุกให้ทั่วเลย ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เขาเย็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่ติดกันไม่แข็งนะคะ เขาก็จะเป็นชิ้นใครชิ้นมัน ค่ะ จากนั้นชิมค่ะ อืม กลมกล่อมมากค่ะ หวานเค็ม ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ